เตียง
ฮัลโหล สวัสดีครับพบกันกับ Chonlatree อีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับ ก็มีคนถามว่าใช้โปรแกรมอะไรอัดหน้าจอนะฮะ ก็คือใช้เป็นโปรแกรม
พี่นอนเร็ว
mobizen นะฮะ ถาม mobizen โหลดจากไหน โหลดจาก Play Store ครับ เข้าไปเลยครับ แล้วพูดแล้วก็เข้าไป search ของ mobizen ฮะ mobizen
ถึงเวลาจ่ายบิล
mobizen นะฮะ น่ะ เห็นไหมฮะ โหลด mobizen ตัวข้างบนกับตัวข้างล่างฮะ ที่ขึ้นว่าติดตั้งแล้วนะครับ พอโหลดมา โหลดมาปุ๊บ มันก็จะให้ลงทะเบียนนะครับ อันนี้ได้เฉพาะใน Samsung นะครับ
บีแบงกิ้ง ดิจิตอลแบงกิ้ง
ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องรูทเครื่องนะครับ ใช้ได้เฉพาะใน Samsung แต่ผมไม่ได้ใช้ Samsung ก็ไปโกงมันนะฮะ โกงมันตรงนี้เป็น Samsung Galaxy Tab นะฮะ จริงๆไม่ได้ใช้หรอกครับ
ให้วันคน
นะฮะ สมัครเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้ ให้เรากดตรง
เดี๋ยวลองอยู่แล้ว
ให้เรากดตรงไอ้รูปวิดีโอเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะได้ตัวข้างๆนี่ออกมา
เปิดได้
นะครับ เห็นตรงช่องสี่เหลี่ยมๆไหมฮะ ด้านซ้ายนะฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้ร้องร้องไห้
ด้านขวาบนนะฮะ เห็นช่องสี่เหลี่ยมๆไหมฮะ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเปิด YouTube ค่ะ
นะฮะ ก็คือตอนนี้ผมอัดอยู่ มีแล้วก็มีถ่ายรูปหน้าจอ แล้วก็นะครับ
น้องจ๋า
อันนี้ตั้งค่า ตั้งค่าก็คือ ใครจะตั้งอะไรก็ได้นะฮะ เอฟ พี เอส ผมแนะนำให้เป็น auto
อุ้ย
นะ ไม่งั้นคลิปวิดีโอของคุณจะ lag ได้ แล้วก็อันนี้ สี่แปด สี่ร้อยแปดสิบ พี
โอ้ยไม่เหมือนพี่เลยแล้วน้องก็นึกว่าเป็นเป็นคนอื่นไง
นะฮะ อันนี้เป็น medium ในครัช
น้องจ๋าใครอ่ะ
โอเค
พี่เอง
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย